อันนี้จะเป็นแท่นตั้งวงล้อของรถจักรยานยนต์นะครับ ขันซี่ลวดตั้งวงล้อของรถมอเตอร์ไซค์นะครับรถจักรยานยนต์แล้วก็จะมีบูท รวมรุ่นนะครับ รอง ขันซี่ลวดพวกรถสายพานนะครับพวกมิโอโนโวสกูปปี้ คิก พี ซี เอ็กซ์ พวกนี้ครับ ตัวนี้จะแยกออกจากกันได้นะครับสองข้างนี้ แล้วก็มีประแจตั้ง ขันซี่ลวดนะครับประแจขันซี่ลวดของยี่ห้อ kingtony ครับแบบดีเลยครับเบอร์เก้ากับเบอร์สิบนะครับ หมุนออกจากกันได้นะครับ ด้านข้างจะเป็นลูกปืนนะครับ อันนี้จะของลูกค้า จังหวัด จันทบุรีอำเภอแหลมสิงห์นะครับตำบลปากน้ำจะเดินทางวันนี้นะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง ตามนี้เลยครับ ส่วนเครื่องมือพิเศษต่างๆนะครับ แบบจับปาดฝาสูบแบบควักเบ้าฝาสูบแกนปาดบาแบบจับฝาสูบทำวาล์ว ติดต่อทางร้าน อู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างได้เลยครับมีเครื่องมือพิเศษ ใช้ซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์อีกหลายหลายอย่างครับ